วันนี้ก็จะมาเปิดร้อยแพ็คนะครับผมก็ดองมาตั้งแต่ต้นซีซั่นต้นซีซั่นเนี่ยคือผมเปิดไปละยี่สิบกว่าแพ็คใช่ไหมตอนนั้นได้ Black Ice สี่กระบอกนะครับซึ่งเป็น Black Ice สองจุดศูนย์ ขึ้นทั้งหมด ก็รอบนี้ดองได้อ่า Alpha Pack แปดสิบสองแพ็คนะครับแล้วก็ Bravo Pack สิบแปดจริงๆมีสิบเก้านะ Bravo Pack อะแต่ผมเผลอเปิดไปอันนึงมันก็เลยแบบเหลือสิบแปดนะผมจะเริ่มด้วยอ่า Alpha Pack นะครับร้อยสองมาเริ่มเลย เปิดมาก็ดูไปเขตเลยวะ เขียว เรียบร้อย duplicate สอง <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ล้างไม่ดีเนาะ เขียวอีกแล้ว
อันนี้ไม่น่า duplicate ไม่เคยได้ โอเค โอ้โหสี่แพ็ค ชิวๆชิวๆเรายังชิวๆอยู่ เรื่อยๆครับ เฮ้ย กล้วยเขียวจะเยอะไปละ <laughs> เชื่อแล้วเนี่ย แต่ไม่ซ้ำนะครับ
อยากได้ที่ครบเซตเปล่าน้องสตาร์มาเพียบเลยนะ
เออ เอาแล้ว เขียวเยอะไป ห้าซองติดแล้วมั้งเขียวอะ เฮ้ย
หกสอง
หกซองติด แน่โอเคลางเริ่มดีขึ้น ชิบิ มิล duplicate bro เขียวอย่ะ ทำไมมันเกลือจังวะ duplicate อีกต่างหากหุ้ย มาวะ
ม่วงม่วงม่วงหนึ่งม่วงหนึ่ง
แมวอยู่แถวนี้ปะวะ ไม่อยู่วะ
ม่วงหนึ่งม่วงหนึ่ง
ปั๊บ อุตส่าห์จะจุกหลบกดทีเผลอนะ duplicate ไปอีกหนึ่ง เริ่มเกลือละ เฮ้ย
ไอ้เขียวเพียบเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ช่วงแรกถ้า
สามสิบสอง
เฮ้ย
ไม่ช่วงแรกถ้าเกลือคือมันขจัดเกลือก่อนไงบวยเข้าใจยัง
ใช่พี่ หลังๆมันก็จะแบบเริ่มแรขึ้นนะ
เออ
แต่ว่าเขียวตอนนี้น่าจะห้าแพ็คติดแล้วว่ะพี่
ใช่
อะไรวะ
ไม่หรือมึงกินมึงชอบกินชาเขียวเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นี่ไง
ม่วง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 
ได้แน่นอน
เฮ้ยพี่ก้องสวัสดีครับ พี่ก้องมาพอดีก็กดเลยครับ เรียบร้อย
อ่ะเด็กเยอรมันเนี่ย
ใช่ไหมมันเกลือจังวะ
ดุกด้วยเมื่อกี้ดุกด้วย
โอ้โห duplicate รัวๆเลยอ่ะ
อ๋อพี่รู้แล้วบวยมันเป็นการตลาด Ubisoft ไปเขาอยากให้มึงไปซื้อ Rainbow Imagic
อ๋อ ไม่ผมก็เอาซื้อ Alpha Pack อยู่ดี เฮ้ยม่วงอีกแล้ว
ไม่ใช่แบ็คไอซ์อ่ะ
ไอเหอะแต่ duplicate
กำลังหา
ไม่ใช่แบ็คไอซ์อ่ะ
ตัวช่วยอยู่ ปั๊บ
<laughs>
เชี่ยแล้ว duplicate อีกแล้วอะ what
เย่เย่
เชี่ยจบละทุกคนผมว่า วันนี้น่าจะเกลือวะ
จบอะไรนะคุณต้องมีความเชื่อมั่นดิคุณต้องได้
อุ้ยพี่ทอง
ซ้ำอ่ะ
duplicate วะ หรือเปล่า
ไม่
ไม่ duplicate เยโด
ไม่ว่ะไม่ไม่ไม่เฮ้ยได้อยู่แมฟ
เฮ้ยครบชุดเลยดิครบชุดเลยนี่
เชฟ
เชฟ
เชฟเออนี่
เชฟบวยว่ะ
อันนี้เป็นชุดของมันอีกแล้วใช่ไหมที่ผมใส่อยู่
เนี่ย
ใช่ใช่ชุดสีขาวคือชุดของมันอยู่
ใช่ บวยเนี่ยทำ
โอ้โหอันนี้ชุด rare
แล้ว
หน้าปกเนี่ย
นะครับ
เชฟบวยปรุง
Let him cook.
เชฟบวย
เออเชฟบวยปรุง
เฮ้ยวันนี้ประมาณยี่สิบกว่าแพ็คนะครับผมไปไงไม่โผล่เลย ที่อย่างเกลือ
เอออย่าพูดถึงแบ็คไอดิถ้าเราพูดว่าได้มันจะไม่ได้ไปบวย
รอบ ไม่พี่คือตอนต้นฤดูกาลอะต้นซีซั่นอะผมเปิด Alpha Pack Alpha Pack นะครับได้ Black Ice สี่กระบอกในยี่สิบกว่าซอง
อืม
แต่นี้ยี่สิบกว่าซอง ยังไม่มาครับ
เพราะว่าจะแจกเยอะไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วไง ก็เลยหมดโควต้า
น่าจะหมดโควต้าจริงไหมทุกคน รัวๆ
ชาเขียวเยอะ
ต้องเปิดวันหลังไม่ทันแล้วถลำมาแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้
ถลำลึกด้วย
ถลำลึกจัด
นั่งขำชอบใจว่ะ
อะไรวะ
ร้อนว่ะ
เฮ้ยแต่ไม่ซ้ำก็โอเคนะครับ เชื่อเกลือเกิน
สุดยอดเลยสุดยอดเอ้ย
เอาศอกแตะรอบนี้ ฟันศอกปับเอาไว้
ดูพี่เขต
เดี๋ยวพี่ ปึ๊บ
รอยัลเฮ้ยแบก
เฮ้ย มาว่ะ
ว่ะ เอาว่ะ
สวยสวย
สวยสวย
โอ้โห
สวย สวย
<laughs> อ่ะ
ไม่พูดเยอะใช่ปะแบ็คไอซ์นะ
ไม่ไม่
ไม่
ครับผม
ไม่เยอะไม่มึงไม่ต้องพูดหรอกอันนี้แค่อันแรก
พูดเยอะแต่จะห้าสิบกล่อง
<laughs> เฮ้ยพี่
ยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะ
แต่ว่า rate มันก็โอเคนะ คือ
อ่าก็ยังดี
Alpha Pack มันออกยากอยู่แล้วนะครับ ทุกคนอันนี้บอกเผื่อไปเลยนะครับ เออออกยากกว่าเมื่อก่อนด้วย
ใช่
เมื่อก่อนถือว่าออกง่ายนะครับไปไปกันต่อ อุ๊ย
เอ๊ะเมื่อก่อนอะไร
อุ๊ย
พี่แล้วมันแบบม่วงติดต่อกัน เมื่อกี้ใช้ศอกเหรอ
อันนี้ดูพิเขตแล้วล่ะ อันนี้ดูพิเขต
รอบนี้ใช้เข่า เราเป็นแม่ไม้มวยไทยไง เราใช้เข่า
คุณมวยไทยหรือคุณคแมร์
<coughs>
อุ้ยเกินไป
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
มาว่ะ มาว่ะมาว่ะ
ซูเปอร์โนวา
เฮ้ย เกินไป
ไม่ธรรมดาว่ะไม่ธรรมดา
พี่ผมไม่ได้มาเล่นๆ
ตัวตึงเนี่ย
เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
มึงโปรปะวะ เชื่อผมไม่ได้มาเล่นๆทุกคนเฮ้ยทำไมแชททับหน้าผมวะ
เฮ้ยคุณบูริตัวตึงว่ะ
ต่อ <laughs> เชื่อโคตรอ่ะ ดวงมาแล้วครับผม ตอนนี้สองก็บอกไปแล้วนะฮะในสามสิบกว่าแพ็ค ชิวละ ที่เหลือถือว่าคุ้มแล้วนะครับกำไร จริงๆผมหวังไว้ประมาณสี่กระบอกเว้ย อันนี้จริงนะ
มึงโปรปะวะ
แต่สองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ นะครับผมชนหมัดเลย
มึงโปรปะวะ
อีกห้าสิบแพ็คไป ชิลแล้วผมชิลแล้วตอนนี้
กูขอบคุณมึงมากเลยนะ
อุ๊ย เมื่อกี้เข่าไปแล้ว แม่ไม้มวยไทยต้องมีอะไรครับ เท้านะครับผม เนี่ยผมเตะปลายตีน อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
โห
duplicate
พี่เขต
เอ้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่แต่เลยดีแต่เลยดีก็ถือว่าดีถือว่าดี
เฮ้ยทุกคน ไอ้เหี้ยแต่ แต่แม่ไม้มวยไทยกูคือสามอันติดอะทำเป็นเล่น
ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี ไอ้เหี้ยพลังคุณคแมร์เนี่ย
เชี่ยพี่ เฮ้ยเข้ามาแดงอย่าเพิ่งไป เฮ้ยเข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาแดงมันฝืนผมปะ ไม่ได้ กิฟสันไฮส์โอเค ได้ไหมอุ้ยเข้ามาแดง โอ้ my god เข้ามาแดงไปละ เหลืออะไรวะอาวุธของแม่ไม้มวยไทยมีอะไรหน้าแข้งรอบนี้เอา
ก็ ดู everything everywhere all at once มากไปนะ
หน้าแข้งแล้วกันนะครับผม โอ้โหไม่ได้ละ duplicate นะครับ เปิดต่อรัวๆ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้เขาทา ชิวๆชิวๆทุกคน ผมว่าผมคุ้มแล้วจริงๆอ่ะ เป็น Black Ice สองจุดศูนย์
ก็ได้อยู่
ด้วยนะ ทั้งอาร์คแล้วก็ซูเปอร์โนวานะครับ ก็โอเค แต่อันเก่าเนี่ยออกยากกว่าเดิมดิถ้างั้นอะ แต่ว่า
ใช
อ่าใช่เลท
่
แต่มันงอกกันนะ
<coughs> โทเค็นในบาว่าแพ็กมันไปจิ้มได้ไง และนี่ไงครับ มาอีกแล้วหนึ่งเรียบร้อย
เฮ้ย นี่สวยๆออคิว
ทอง
ทอง
ไว้
อู้
อู
สวยอยู่
้
อ่ะบวยได้ครบเซตเลยดีกว่า
เนโก เฮ้ย ครบเซตอีกแล้วเหรอพี่
นินจา
ใช่ครบเซตครบเซตในครบเซต
โอ้หายาก
like a
หน้ากากก็ไม่ครบ
แล้วเนี่
ninja
เซต
ย
ยากอยู่ของปีของซีซั่นก่อนบาวเวอร์ซีซั่นก่อน
ว้าว ว้าว
ถือว่าดีของดี
โอเคโอเค ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ
เอ้ย โมโลไคว่ะ
เขียว หลังๆนี่เขียวไม่ค่อยออกนะทุกคน คือแบบม่วงมาโคตรบ่อย เอ้ย ทักปุ๊บมาสามมันติดละ
อย่าพูดดิ
<laughs>
ดูบีดูอยู่บีก็ว่องจ้องอยู่ สีฟ้าโอเค
จ้องจะเล่นคุณอยู่
เวฟ
เส้นราเมง
ดูพิเคต <coughs> นี่ซูเปอร์ซูเปอร์โนวาโทษทีครับ พอดีมี Black Ice แล้ว
อืม
โอ้ย นี่ไม่ซ้ำนะครับ
คาร์บอน
ก็โอเค อุ้ย
อันนี้ไม่น่าใช่แบ็คไอ
รอบนี้
อาจจะเป็นอย่างอื่น
เมื่อกี้เราแบบว่าเป็นเป็นเวที่แบบว่าเราใช้ความรุนแรง รอบนี้แบบใช้จมูกแตะนะครับ เหมือนแบบคนมีความรักอ่ะ
นั่นไงว่าแล้วมัน
อืม แล้วกูได้หัวเลย
ไม่เดี๋ยวเยอะไปไงเดี๋ยว
<laughs>
Ubisoft เขาหาว่าเราโกงเดี๋ยวเราแบบเยอะไป
อ๋อโอเค duplicate อุ้ย เอาอะไรเดี๋ยวไม่ค้าง ค้างแล้วกัน What
<laughs> อันเดิมด้วย อันเดิมด้วยอ่ะ
What?
What
เย้
ได้ไงวะ ไอ้เชี่ยมันโอกาส
ก็เอาส่วน
duplicate แล้ว
เท่าไหร่อะที่แบบว่า
หัวกดก็ได้ส่วนหัวเลยไง
duplicate อีกอ่ะ
เปิดได้ซองม่วงสองอันแล้วแบบเป็นของชิ้นเดียวกันอะคือโอกาสน้อยมากเลยเว้ย อุ้ย อ่า หน้าผากรอบนี้
ได้อันเดิม
แต่จริงๆผมมี
ก็ ดูไปเชื่อ
แบ็คไอละปืนนี้นะครับ เทียบแพ็คม่วงสามอัน แพ็คม่วงสี่อันติด
โอ้โห
อ่า กำปั้นแล้วกัน เรียบร้อย
เอ้ยเซฟาดอร์โอเค สาม
ซ้ำพี่
สามแต่เซฟาดอร์สวย
เอ้ย แบ็ค ม่วงห้าซองติด
อ๋อไอ้ห้าซองติดไม่แปลกใจบวยอันนี้คือซองแรงไง
แล้วผม duplicate ล้วนๆนะพี่
เอ่อถ้าซองแรงเลทมันไอ้นี่หน่อย
What คิดดูจากเงิน ไม่ไม่กี่พันอะทุกคน เงินแบบไม่มีเลยขึ้นมาสี่หมื่น Legendary ว้าว โอเค อันนี้ลายปืน Legend เหรอ
สีทองไงมันเป็นทองแบบทองเหลวอ่ะ
อืมม่วงกดเลย อุ้ย
เฮ้ย
เท่
สวย
เฮ้ย
อยู่อันนี้
อยู่ฟาร์ไม เออสวยสวย
อันนี้เท่อยู่นะครับ ใส่ดีกว่า โอ้โห เมื่อกี้ไม่ซ้ำด้วยนะครับ ถือว่าโอเค ไม่ซ้ำด้วย โอเค <coughs> คือที่ผมมาเปิด Alpha Pack เพราะว่าแบบถ้าเราไปเปิดใน Bravo มันจะได้แบบ <coughs> ได้ของไม่ซ้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็หาใน Alpha ไปก่อน มุย เริ่มเกลือแล้ว <coughs> หลังๆมาเริ่มเกลือแล้วนะครับ อุ้ย หมุนรอบหนึ่งสองสาม
Duplicate <laughs>
ไอ้นี่เยอะ
ไม่อย่าหมุนอย่าหมุนสามรอบเว้ยมันจะเป็นเหมือนการย้ำที่ย้ำของเดิม
อ้าวเหรอพี่ ต้องหมุนกี่รอบอะ
ใช่ใช่ รอบเดียวรอบเดียวพอ
รอบเดียวอ่ะโอเค ถ้า
เออเป็นปัดปัดเป่าขจัดความรำคาญเออ
รอบหน้า ในสิบหกแพ็คนี้ถ้ามีแพ็คม่วงผมเอาให้เลยรอบเดียวปึ๊บ ดูทันเปล่า ก็ซ้ำอยู่ดีพี่ เฮ้ย ม่วง หวีแล้วผมรีบไง
ต้องมาแล้วว่ะ
แล้วผมรีบไง
เอาเลย
เฮ้ย ม่วงมารัวๆ
สองแรงเนี่ยน่าสองแรง
ปิดตากด
โอ้โห
โอเวอร์
เฉย
แต่ว่าเอ้ยแต่นี่อันนี้คือหลักสูตรนะเว้ยถ้าได้อันนี้แล้วคราวต่อไปอ่ะจะได้ของดี
เราจะโชคดีอ่ะ อ๋อสัญสัญลักษณ์แห่งความโชคดีเข้าใจละ
เออ
โอเคพี่
ใบโคลเวอร์
ไบโครเวอร์ อ่ะสิบเอ็ดแพ็คเปิดให้หมดหมดนะครับ
สรุปมีดีแค่ชุดเดียว แปลก
Duplicate ไปจริง
ๆแย่ว่ะ
Duplicate
เรทเปิดแย่กว่าเดิมเยอะ
อ๋อ
ทองนี่รอบเดียวปะ
Duplicate เอ้ย
ใช่
ทอง ทองเหรอพี่
เอ้ยไม่ไม่ทอง
ทอง
โอ้
ไหลอยู่
สองรอบ
ยหลาย สามสี่รอบ
โอเค
อันนี้ไม่ซ้ำ โอเค ลายส้มนะครับ เกลือละ ผมว่าเริ่มเกลือแล้ววะ ไม่มีระบบเปิดทีเดียวร้อยแพ็คเหรอ ไม่มีนะ <laughs> มันต้องฉีดทีละซอง
ไม่มีครับ
อุ้ย รอบนี้ใช้โทรศัพท์กด โทรศัพท์เคสสวยป่ะทุกคนดู เคสน้องแมวนะครับผม
ไป ดวงมันต้องมาแล้วไปกดลุย
แมวเป็นสัญลักษณ์แห่งความนำโชค
เอ้ย
ไม่ได้อะไรเลย
กับข้าวมาส่ง
ใช่
เรียกเรียกพี่แก๊ปมากด
ไม่เห็น โอเค ออฟฟ้าแพ็คหมดแล้วนะครับ หลวงปู่ซอลตี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ Bravo Pack สิบแปด แพ็ค แบบรวดเร็ว โอ้โห Bravo แค่สีฟ้านี่ถือว่าเกลือแล้วนะครับ
โอ้ยปืนสวย
โอเคอยู่ นะครับผม
สวยสวย
ไปต่อ เฮ้ยสีม่วงว่ะ
แบ็คไอท์เออสวย
กระบอกที่สามมาแล้วผมรอบนี้เป็นของซีโร่
โทเมน โทเมนด้วย
เอส ซี สามพัน เค ไปต่อ อีกสิบห้าแพ็ค เรียบร้อย
ชาเมโพ
แชมไมโคร
ซีโร่นู่น
เอาวะ
ไปอีก
เลยนะ
Black Ice อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
เอ้ยเฮ้ยอันนี้ของใหม่ของใหม่เด
เฮ้ย
เอาของใหม่เหรอ
โบได้ของใหม่เมื่อกี้หัวหัวด้วง
อุ้ย
เออ เอสซี
เออสวย
เอสเอ็ม เอ็น จี
ใส่
สวยสวย
สี่กระบอกแล้วนะครับผมทุกคน
อ้าวแล้วเมื่อกี้แบ็คไอไม่ได้ใส่ใส่ใส่หรือยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
อ๋อโอเค
Super Helix อันนั้น attachment
อืมเขียว ยังหลุดไม่เหรอ
เอ้ยเอ้ยแต่บอยได้ attachment item
เอ้ ย
โอ้ยแต่
ใหม่สองอันเลย
เอาเหรอ
สองอันเลยใช่อันนี้มันซีซั่นใหม่
อ๋อโอเค เขียวต่อ
อย่าบอกว่าสามอันติด
โอ้โหบาโบแพ็กเขียวเนี่ยนะเสียชาติเกิดมากเออต้องม่วงดิวะ
<laughs> เจอเจอดิ เอาวะ เอ้ยรอยยาวสวยสวยสวยงาม
อืม อันนี้ผมยังไม่ได้เหรอวะจริงๆมันหาง่ายมากเลยเมื่อก่อนอะหาง่าย
อันนี้มัน เออใช่แต่ตอนเดี๋ยวนี้ฮะมันเป็น skin ตั้งแต่ปีแรก
อ๋อ เขียว
ๆว้าว
หกซองนะครับผม อ๋อ บับเบิ้ลแพ็กสีเขียวบ้าหรือเปล่าวะ
ไม่ก็จัดไงจัดของเขียวไง
เฮ้ย สามอันติด
มันคงบอกได้ Black Ice เยอะไปแล้วไง
เฮ้ย
เรียบร้อย โอ้โหได้ของของใหม่เลยว่ะ
สอง
attachment อะ
อ๋อ เกลือ
แต่ เอ้ยแต่อย่างน้อยได้ได้ เอส ซี ก็โอเค อ่าสุดท้ายได้ไป โอ้โหลีฟลิเทอร์
โอเคผมไม่เปิดด้วย
<laughs> เรียบร้อย
ปิดคลิปเลยทุกคนเปิดเปิดเปิดพูดเล่นนะครับสรุปว่าเราได้ไปไงสี่กระบอกนะครับผมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
มึงโปรปะวะ ความจริงห้าซ้ำไปหนึ่งห้าซ้ำไปหนึ่งห้าซ้ำหนึ่ง
เออซ้ำไปหนึ่งซ้ำไปหนึ่งจริงๆมีโทเค็นไว้แลกด้วยนะครับซึ่งผมจะแลกปืนนี้ไว้ทุกคนที่ไม่แลกนี่คือกะเปิดให้หมดก่อนนะครับผมอ่ะปืนสเลด
สเลดเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ยังไม่ลง stream แต่ขออนุญาตบิดไปกินข้าวแป๊บนึงนะครับผม โอเค